สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องของเราอีกแล้วนะคะ Unicornie Aunna นะคะ วันนี้อานาจะพามาดูทริปแคมป์ครั้งแรกของอานาเลยนะคะ แต่ก่อนที่เราจะมาเริ่มนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้กับช่อง Unicornie Aunna ด้วยนะคะ ขั้นตอนแรกที่เราจะต้องทำคือเราจะปู ground sheet ลงไปนะคะ เราจะปู ground sheet ลงไปนะคะ แบบนี้เลย จากนั้นนะคะ ให้เราตอกเสาและเหมือน ว่าก็คือเราก็จะปูนี่ลงไปเลยนะคะ นี่เลยเรียกว่า fly sheet กันนะคะ นี่นะคะ fly sheet นะคะ แล้วก็จะ เอา fly sheet มาคลุมแบบนี้นะคะ กันเวลาเราเหมือนกางเต็นท์อยู่แล้วฝนจะได้ไม่ตกทับเต็นท์นะคะ แล้วก็ส่วน ground sheet ก็คือเพื่อให้เต็นท์ไม่เลอะดินที่พื้นนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็ง่ายมากๆเลยนะคะ ให้เราเอาเต็นท์นะคะ มาวางบน ground sheet ได้เลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ อันนี้นะคะ เต็นท์เราก็ ปูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูข้างในกันนะคะ เราก็ต้องจัดให้มันเหมือนไม่ยับอะค่ะเนี่ย นี่นะคะทุกคน นี่คือสาเหตุที่เราต้องปู ground sheet นะคะ อย่างนี้เลยนะคะเต็นท์ตรงนี้ก็จะมีเป็นตาข่ายช่องหายใจนะคะ เดี๋ยวเราไป ทำให้เต็นท์ตึงกันค่ะไปกันค่ะ นะคะ วิธีการทำให้เต็นท์นะคะ จะตึงให้ ข้างๆนะคะ มันจะมีนี่นะคะ จะเป็นเชือกนะคะ ให้เราตอกลงไปเลยนะคะ ตอกลงไปบนดินอย่างนี้เลยนะคะ ตอนนี้เต็นท์เราก็ใกล้เสร็จสมบูรณ์แบบแล้วนะคะ นี่เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปทำต่อกันค่ะ ไปกันค่ะ อันนี้นะคะ เราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เต็นท์นะคะ เราทำให้ตึงเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะวางเฟอร์นิเจอร์เข้าไปนะคะ เฟอร์นิเจอร์วันนี้เราจะวางเตียงนะเข้าไปนะคะ เราวางเข้าไปแล้วเดี๋ยวมันจะพองด้วยตัวเองเลยนะคะ เราไปวางกันนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปวางกันนะคะ อึ๊บ เตียงก็เต็นท์ก็ขนาดประมาณนี้เลยนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะวางลงไปอย่างนี้นะคะ นี่นะคะใหญ่มากค่ะ นี่นะคะ ทีนี้เราก็จะทำนะคะ ประมาณนี้นะคะ เราก็ อย่างนี้นะคะ แต่ในวันนี้ก็หมดเวลาไปแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้ และถ้าใครติดใจวิดีโอนี้ อย่าลืมมาแคมป์ด้วยกันนะคะ บ๊ายบาย